Toyota Hilux Generation ใหม่มีคิวเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 นี้ หรือว่าช่วงไตรมาสที่ 4 ได้มีการเปิดเผยในส่วนของงานดีไซน์ออกมา และวันนี้พาเพื่อนมาถอดแบบมาเป็นภาพ render นี่ไม่ใช่รถคันจริงนะครับ เป็นเพียงการถอดแบบจากรถที่มีการวิ่งทดสอบ และดีไซน์ที่มีการเปิดเผยออกมาจาก Toyota นะว่ารุ่นใหม่ของเขานะครับ ภายใต้สติกเกอร์ลายพราง สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะว่า Hilux Generation ใหม่ที่คนไทยจะได้ใช้กับรุ่นนี้นะครับ ว่าเราจะได้อะไรใหม่บ้าง แน่นอนว่าการปรับเปลี่ยนดีไซน์ด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้า ชุดไฟตัดหมอก รวมไปถึงกระจังหน้านะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึงบริเวณคิ้วล้อนะครับ กระจกนะยังจะเป็นทรงเดิมแนวเดิมกับ Hilux Revo นะ แล้วก็โลโก้นะครับ Toyota เราอาจจะได้เป็นตัวอักษร หรือเป็นโลโก้ 3 ห่วงเหมือนเดิมต้องรอลุ้นวันเปิดตัว ส่วนเรื่องการเปิดตัวนะครับ Toyota ก็บอกว่าทันปี 2025 นี้แน่นอนนะสำหรับ Generation ใหม่นะครับ รวมไปถึง detail ดีไซน์นะครับก็จะคล้ายกับ Tundra นะที่ขายยังฝั่งอเมริกานะครับ ความดุดันความบึกบึนของตัวรถนะครับ ดีไซน์เส้นสายต่างๆ ก็จะชัดเจนเด่นขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงการนำในส่วนของรายละเอียดจุดเล็กๆ น้อยๆของรุ่นใหม่ TRAVO นี้ก็จะมีการทำให้ตัวรถนะครับมีสีสันหรือว่า detail นะเด่นชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับการออกแบบดีไซน์ต่างๆนะในส่วนงานดีไซน์ด้านท้ายนะครับรวมไปถึงหัวเก๋งนะครับยังจะมีขนาดเท่าเดิมนะครับรวมไปถึงการปรับเปลี่ยนชุดไฟท้ายแบบใหม่นะครับคล้ายกับ Tundra นะซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับส่วนจะเป็น Full LED มาเหมือนกับค่ายคู่แข่งอย่าง D-Max Ford Ranger Mitsubishi Triton หรือแม้กระทั่งรถ EV จากจีนนะครับแล้วก็ทางนิสสันนะครับซึ่งนิสสันเขาก็จะมีคิวเปิดตัวหลังจาก Hilux ประมาณ 1 ปีนะแฟนๆนิสสันก็รอหน่อยนะครับแต่สาวกโตโยต้าปลายปีนี้ได้เจอแน่นอนนะครับด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์สามารถนั่งได้นะครับรวมไปถึงการใส่ในส่วนของที่เหยียบขึ้นนะครับด้านหลังนะแล้วก็มีการใส่ในส่วนของ detail รายละเอียดต่างๆ หัวเก๋งนะครับก็ยังมีขนาดเท่าเดิมนะอาจจะเป็นชิ้นส่วนของประตูที่มีลวดลายแตกต่างไป แต่ไฮไลท์นะครับอยู่ที่ภายในนะเขาบอกว่ารุ่นนี้นะภาพดีไซน์ที่มีการเปิดเผยออกมานะหน้าจอจะใหญ่ขึ้นทั้งหน้าจอตรงกลางหน้าจอเรือนไมล์นะครับก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม คาดว่าน่าจะมีประมาณ 12 นิ้วได้เลยสำหรับหน้าจอตรงกลาง แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ขนาด 10 นิ้วนะครับถือว่าใหญ่ขึ้นกว่าเดิมทั้งหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็หน้าจอตรงกลาง แล้วก็หัวเกียร์นะครับจะได้เป็นแบบสั้นนะคล้ายกับกระบะรุ่นพี่อย่าง Tacoma แล้วก็ Tundra พวงมาลัยทรงใหม่นะครับพร้อมกับปุ่มนะ multifunction ต่างๆ แผงแดชบอร์ดเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด แอร์แยกซ้ายขวาอิสระ แล้วก็ ที่เราเห็นในภาพ detail ที่ออกมานะภาพดีไซน์นะก็ไม่เห็นในส่วนของเบรกมือที่เป็นแบบ manual นะก็จะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้ามาให้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ Toyota นะครับยังไม่มีมานะสำหรับ Hilux Gen ปัจจุบันแล้วก็ Toyota Fortuner นะครับส่วนขุมพลังนะครับแน่นอนว่าหลายๆคนก็อยากจะให้อัปเกรดในส่วนของเครื่องยนต์ 2.4 ให้มีแรงม้าเทียบเท่ากับคู่แข่งอย่าง MaxForce 2.2 Ford Ranger นะครับ 2.0 ก็แรงม้าแรงบิดเยอะกว่า Hilux Gen ปัจจุบันนะ ส่วน 2.8 อันนี้เขาแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รุ่น GR นะที่หลายคนก็หวังว่านะจะมีเซอร์ไพรส์นะจาก Toyota ว่าจะนำเครื่องยนต์ V6 มาใส่ในรุ่น GR ที่แฟนๆก็ถือว่าให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะสำหรับ GR นะครับยอดขายก็ทะลุเป้าที่เขาตั้งไว้นะครับหนึ่งโดยดีไซน์แล้วก็เป็นเจ้าตลาดในบ้านเราด้วย แล้วแฟนล่ะครับ หาก Hilux Generation ใหม่ออกมาทรงนี้นะครับไฟหน้าเล็กลงกว่าเดิม ไฟตัดหมอกอาจจะอยู่ต่ำไปหน่อยนะครับรวมไปถึงกระจังหน้าหลังผึ้งทรงใหม่รวมไปถึงโลโก้นะครับอาจจะเป็นตัวหนังสือหรือโลโก้สามห่วงนี่ครับเมื่อกี้เป็นภาพดีไซน์ ภายในนะครับก็รอลุ้นนะครับว่าจะปรับเปลี่ยน detail ได้จากเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องรอดูว่าสาวก Toyota จะถูกใจไหมกับ Toyota Hilux Generation ใหม่นะที่จะเปิดตัวในบ้านเราเป็นที่แรกเลย แล้วไปแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงกับ Toyota Hilux นะที่จะมีคิวเปิดตัวในบ้านเรานะครับดีไซน์ทรงนี้นะครับ detail ต่างๆ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของด้านหน้านะครับ ส่วนหัวเก๋งที่เราเห็นก็ยังจะมีขนาดเท่าเดิม และพื้นฐานก็ยังเป็น IMV นะครับรวมกับ Hilux Champ นะครับ Toyota Fortuner รวมไปถึง Toyota Hilux TRAVO นะที่จะเปิดตัวในบ้านเราเป็นที่แรก ส่วน Fortuner นะครับหลายคนก็แอบหวังว่าจะมาหลังจากนี้ประมาณ 1 ปีนะครับ ซึ่ง gen ปัจจุบันก็ถือว่าลากยาวพอๆกับ Hilux gen นี้เลยนะครับก็ต้องรอดูนะสำหรับสาวก Toyota แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาก่อนเลยนะครับใต้คลิปนี้เลยว่ารุ่นใหม่นะครับเครื่องยนต์ปรับให้นะ 2.4 แรงขึ้น detail นะการปรับเปลี่ยนด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายใส่มาใหม่หมดรวมไปถึงภายในนะครับแผงแดชบอร์ดรวมไปถึงการปรับเปลี่ยน detail ต่างๆนะออปชันที่จะใส่มาให้นะครับคาดว่าน่าจะให้มาแบบไม่กักแล้วรอบนี้ถ้ายังกักอีกนะครับก็น่าจะโดนในส่วนของคู่แข่งนะเอาส่วนแบ่งในตลาดไปอย่างรถจีนอย่างนี้เขาใส่มาเต็มเลย รอดูว่าพี่โตเราจะเอาใจเป็นแฟนสาวกในเมืองไทยมากน้อยแค่ไหนส่วนรุ่นส่งออกก็ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าเขาจัดเต็มให้อยู่แล้ว ส่วนเมืองไทยก็ต้องรอดูครับผม